ต้องดูคลิปตัดต่อนะเออ เอาพี่สุราไป อ้าวมีคลิปอย่างนั้นด้วยเหรอเออ
มันตัดมาแต่ตอนที่มันดูเหมือนมันจริงเลย
อ่าอ่ามันจะมีไงมันตัดปุ๊บ มามาดูอีกทีไอ้เหี้ยมึงให้เหี้ยดาบไว้อย่างเงี้ย
อืมไม่มีอะไรหรอก
นี่ดาบ
ดาบดาบจริงไม่มีประโยชน์ ดาบจริงไม่มีประโยชน์มันก็ยื่น แย่ๆกันนี่ไม่มีประโยชน์
อืมไอ้เหี้ยเขา
แต่จริงนะจริงๆตอนที่มันตอนที่มันหยุดภาพอะผมผมยังผมพูดโพสต์ไปถามมันเลยทำไมมึงไม่เอารูปตอนที่มึงโดนนิ้วลงตอนที่มึงไปภาพเอาดาบมาดูไว้
มีกันหมดอีกธรรมดาธรรมดา
มันบอกประชดเฉย
มันชนที่ ก็ผมบอกแล้วเนี่ย แต่ดูในคลิปเนี่ย ผมว่าไม่ไม่ใช่ว่าอยากไม่อยากไม่อยาก ผมลงคลิปอะผมไม่คิดอะไรเลย ผมไม่มีสมอง
พูดยังไงครับ พูดยังไง
อืม
ไป ไปหมดแล้วครับ เออ พรุ่งนี้ผมก็ไปเจอ
อืม
แล้วพรุ่งนี้ไปกี่โมง
ออกไปเต็มที่กี่โมง
อ๋อจริงๆก็ว่าจะไปนั่งกินกาแฟกาแฟอยู่ก่อน
นอนก่อนเลยง่วงนอนงานผมเป็นอะไรที่ยายากไงมันแข่งรอบจริงนะพี่ เป็นนิดเดียวเอง ไม่รู้ว่าล็อกบอก
พอไหม
อันที่การแสดงนี้อยู่นะคะเป็นกาตาเมะวาซ่าค่ะเป็นการทุ่มแล้วก็ลงตามลงไปล็อกนะคะ
มันก็บอกว่าจะมานะ
นะ
เพื่อให้คู่ต่อสู้
มันบอกมันเคลียร์งานจะมานะ
อ๋อ
พ่ายแพ้ค่ะด้วยการล็อก
อ๋อผมอ่านเหรอ โอ้ เออแบบ เรื่องมันดี
อืม
เอา
ฮัลโหล นะสรุปสรุปมาไหม กูนั่งอยู่กูนั่งอยู่ที่สุราเนี่ยเออที่สุราพอดีเลย เสร็จแล้วไอ้ว่าบอกไปนอนบ้านแหลมเลย
อ๋อไปนอนบ้านพี่แหลมเนี่ยอ๋อมันอยู่ได้กันเนี่ย
อยู่อยู่ อยู่ไป เออ เออไปกัน
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวพี่ออกมาตอนเอ่อเที่ยงเที่ยงเที่ยง
พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันเออกูทำงาน เดี๋ยวกูดูก่อนกูดู ไม่กูรอดูกูทำหน้าอยู่ดูศิลปะญี่ปุ่นกูรอดูอยู่เนี่ยไม่รู้มีเปล่ากูทำหน้าเนี่ย เอาศิลปะโบราณเออไหน ต้องมีบ้างดิ
เดี๋ยว พี่จะไปที่ทำงาน
<laughs>
นี่เป็นเทคนิคในการล็อกเพื่อหักแขนคู่ต่อสู้เพื่อให้คู่ต่อสู้ยอมแพ้นะคะ
โอ้โหไฟอาบา โอ้โหนี่สวย
ต่อไปจะเป็นการจำลองการแข่งขันนะคะของยูโดค่ะ
หัว เกือบเลยเนี่ยใช่เห็นแล้ว
ผู้แข่งขันนะคะสามารถทุ่มอีกฝ่ายหนึ่งนะคะได้คะแนนวาซารินะคะแล้วก็ตามลงไปล็อก
อย่างนี้นะพื้นพื้นลื่น
คู่ต่อสู้นะคะสามารถทุ่มอีกฝ่ายหนึ่งได้คะแนนอิปโป้นนะคะหรือ จะสามารถชนะไปเลยนะคะ
以上、柔道の演武でした。続きまして、柔道の体験稽古があります。